นั้นน่ะ
ตามคำถามที่เรา
ผมไม่ได้เจอน้องเลยเพราะว่าบ้านน้องจะอยู่ทางซอย ซึ่งจะติดกับตีนภูเหล็กไฟ ส่วน ทางที่ผม เข้าไปรับพระนะที่ไปรับพระจะเป็นถนนเปรมพัฒนาถนนที่ตัดหน้าบ้านกกอกซึ่งเป็นถนนใหญ่หน้าบ้านซึ่งผมไม่ได้ขับรถอะไรผมไปเหมือนกับลักษณะเหมือนกับพยายามที่บอกว่า ผมอะนำรถไปรับพระเนี่ยทำไมต้องใช้เวลานานจัง7 นาที8 นาทีลุงไปอยู่ไหน ซึ่งผมบอกว่า เวลาดังกล่าว มันเป็นเวลาการคำนวณการกะเกณฑ์เวลาแค่นั้นเองซึ่งให้สำนวนปากคำนะมันมีตัวเลขชัดเจน คือเป็นการเล่าเรื่อง
มันเหลือเพียงแค่1%ในส่วนของหลักเราต้องรอเราต้อง
ซึ่งถ้าหากว่ามีการ มีหลักฐานก็ไม่ได้เชื่ออะไรแต่ว่าเราก็อยากรู้ว่า สิ่งที่เราจะได้รับฟังวันนี้ มันจะตรงจุดที่เราคิดว่ามันโอเคทุกคนไหมเพราะว่าลำพังก็ มัน4 เดือนกว่าแล้วที่เราเฝ้ารอว่า เจ้าหน้าที่เขาจะทำงานแบบ ว่า คือต้องมีหลักฐานผมมั่นใจว่าต้องมีหลักฐาน
เราได้มีการรวบรวมกับประชาชนที่ส่งเข้ามา
ก็ขึ้นอยู่กับเจ้าหน้าที่ครับจะให้เราอยู่ตรงไหนเราก็อยู่ครับ
เบื้องต้นเนี่ยยังไม่สามารถที่จะบอกได้ต้อง
ใช่ครับ
ในส่วนของ ถ้าเกิดว่าการแถลงออกมาแล้วมันชัดเจน
มันอยู่ในสำนวนแล้วครับ
แต่ถ้าเกิดว่า
เจ้าหน้าที่บอกว่า ท่านบอกว่าตำรวจไม่เคยพูดว่าลุงเป็นผู้ต้องสงสัย อันนี้ท่านพูดแต่ท่านไม่ได้พูดผ่านสื่อ สื่อไม่ได้เข้าไปรับฟัง ท่านจะกันสื่อออกเราคุยกันในห้องแคบ รู้กันไม่กี่คน จะทำงานแบบลับๆ ผม ไม่รู้สึก ดีใจเท่าไหร่ครับ